จังสีเลยล่ะ แบบนี้แหละแมลงผมสั้น เก๋ๆเอาทรงฟินแลนด์ไหมล่ะเอาผมทรงฟินแลนด์บอ เอาคู่ไหนจ๊ะคู่นี้599จ้า คู่นี้ก็599 2คู่นี้เลือกเลยจ้า จาก นี่คือแบรนด์ของผู้สนับสนุนเฮ้าเป็นแบรนด์สินค้าของผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับในราคาแบบโปรโมชั่นแบบ ขอร้องขอร้องเลยล่ะโปรขอร้อง ขอร้องอย่าหยุดร้อง อันนี้คือกล่องของกันแดดอันนี้ไม่ใช่สบู่นะ เป็นกล่องของครีมกันแดด เป็นกล่องของครีมกันแดดพี่น้อง คู่599เอาแมงมุม คู่นี้599กับ599ส่งฟรีทั้งสองคู่เลย หนังจบแล้วหนังถ่ายเสร็จแล้วพรุ่งนี้ถ่ายพรุ่งนี้อันนี้ได้พรุ่งนี้วันนี้แต่ผมได้ละ เมื่อนี้แต่ผมได้แล้ว เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ผมไม่เดียวมือหนึ่งกับบริเหตุอย่างไร ซ้ำบริเหตุเพราะว่าบ่มีทรงเห็นมือนี่ ไม่มีทรงอะไรแต่วันนี้ผมไม่เดียว อ่ะ ซอสวยจบกว่าเนาะ อย่างนี้จบกว่าอยู่นะ ใช่ครับ อันนี้599ครับ คู่นี้เลย บอกแอดมินว่ามาซื้อเพราะว่าเป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วกัน คู่นี้ก็599ครับกันแดดเวอร์ชั่นหลอดเดิมกับหลอดใหม่แต่เนื้อเดิมนะจ๊ะ อยากได้แบบ สองแบบ ส่ง อย่างโอ้ยพิมพ์ไม่รู้เรื่อง อ่านไม่ออกแล้วล่ะ พิมพ์ไปทั่ว พิมพ์ไปทั่วมากจ้า นั่นแหละพี่น้องก็เรียกมาบอกข่าวพี่น้องว่าเพิ่นจัดโปรเด้อเพิ่นมีเซรั่มเด้อมีกันแดดเด้อมีกันแดดคูเด้อ ทรงฟินแลนด์ก็หล่อดีนะบอสเอาสิคืนนี้ ทรงฟินแลนด์คืออันนี้ไม่มีผมเลยนะ อันนี้คือจะเป็นแบบ แบนไปเลยนะ อันนี้ก็จะแบนไปเลยนะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ ไม่เป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูทรงนี้ ระหว่าง FC กด สั่งผมจะเปิดผมให้ดูทรงว่าจะทรงไหน ทรงฟินแลนด์คือทรงนี้นะจ๊ะ ใส่รูปภาพก็ได้ ทรงฟินแลนด์คือทรงนี้นะจ๊ะ อันนี้คือทรงที่อยู่ฟินแลนด์นะจ๊ะ มันจะได้จริงหรือไม่ มันจะเหมือนหลวงจีนไหมจ๊ะ
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่
หรอแต่มันสั้นมากเลยนะ
<laughs> เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
ทรงฟินแลนด์ อันนี้คือทรงฟินแลนด์ ทรงแบบว่ามีแต่ข้างบน599นะครับสั่งได้ พี่หน่อยได้ทรงไหนถ้าตัดทรงฟินแลนด์ต้องแสกคาง ไม่เอาทรงนี้นะ เอาทรงไหนฟินแลนด์ว่ามีทรงเดียวนี่ ทรงไหนฟินแลนด์ก็มีทรงเดียวนี่ ทรงนี้กะมาเขาบอก สรุปทรงไหนกันแน่จ๊ะ อุ๊ย ซุปเปอร์แดดดี้ เอาทรง EP 1ค่ะหล่อมาก EP 1ลองทรงสั้นดีกว่าโอเค <laughs> อย่าหัวได้วะ เมื่อแรกเป็นทรงไหนเนาะ <laughs> ทรงปัจจุบันเกาหลีไทยจีนโอ้โห เห็นไหม ถูกทิชชู่ก็ไม่เป็นข้าวอะไรก็ยังนี่อยู่ สนใจเซตไหนนะครับกดได้เลยว่าจะเป็นเซตกันแดดคู่กันแดดหรือกันแดดคู่เซรั่มนะครับในราคา599ในราคา599แบบราคาพิเศษพิเศษพี่น้อง แบบเดิมนี่แหละแต่ให้มันสั้นโอเค ได้ ทรงเปื่อยข้างได้ไหมล่ะ เปื่อยนี่ไหม นี่ไหม ป้าพี่น้อง มีหอดการเลือกทรงผมใน FC ก็ได้ เลือกทรงผมด้วยแล้วก็เลือกภรรยาให้ด้วย เลือกทุกอย่างอันนี้บอกทรงอันนี้บอก ทรงที่บอกพี่น้อง แต่อันดับแรกหาร้านตัดผมให้ก่อนภรรยานี่ร้านไหนชลบุรีนี่ ร้านใดกี่ ร้านไหนกี่ โอ้เนาะ โอ้ สู้เดิมเลยครับวะ FC เราเลือกหาทรงผมไม่ค่อย แบบเดิมแต่ตัดให้มันสั้นลงนิดนึงอย่างนี้ไหม ลองดู อันนี้คือบอกเลยว่าสินค้าแบรนด์โซนี่อยู่กับค่ายโตเกียวมา1 ปีเต็มแล้ว ทำไมผมถึงอยากให้ FC เขาอุดหนุนสินค้าแบรนด์โซ่ เพราะว่า ซื้อๆซะ เพื่อนก็เป็นผู้อุปการะคุณเท่านี้แหละพี่น้อง ทุกอย่าง ย่ามมีปัญหามีนั่นมีนี่เพื่อน support เขาทุกอย่าง อย่างกี่ไรเขาก็ใส่สินค้าของแบรนด์ที่ว่าเพื่อน support โตเกียวมิวสิคคือจังมูเขา ไปดูหมอลำยังไงให้เหมือนไปดู mix EDM เลิศมากของแท้เมื่อคืนคลองแปด ที่สุดคนเยอะยืนดูจนจบงานมากหลาย ที่อยู่ในใจโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณนะครับที่รีวิวรีวิวจริงใจมาก นั่นแหละพี่น้องข่อยก็เลยบอกว่า ข่อยก็เลยว่าสินค้าแบรนด์โซนี่อย่างน้อย FC เราอุดหนุนสินค้าแบรนด์โซนี่ แม่นขายให้ได้บ่ได้หรือแม่นจังไหนก็สร้างเพิ่นก็ support เฮาคือเก่า เรามาซื้อสินค้าของแบรนด์ที่ เพิ่นใจเฮาบอเพิ่นดูแลเฮาบอ เพิ่นใจเฮาปีละจักแสนจักล้านเพื่อจะซับเพื่อจะโตเกียวขับเคลื่อนได้ถูกไหม เพิ่นจ่ายปีละปีหนึ่งอ่ะไม่รู้กี่แสนกี่ล้าน เพื่อจะให้ค่ายโตเกียวขับเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆของแบรนด์โซที่จะใช้สินค้าแบรนด์โซหนึ่งใช้ดีอยู่แล้วสองคุณภาพดีสาม ใช้แล้วติดใจ เพราะฉะนั้นแล้วพอใช้แล้วติดใจปุ๊บพี่น้องบอกต่อให้หน่อย บอกต่อให้หน่อย บอกต่อเออแบรนด์โซ่ใช้ดีเด้อสินค้าเพิ่นใช้ เลิศเด้อนั่นนี่นู่น นั่นแหละพอเราใช้ดีปุ๊บพอเราใช้เลิศแล้วทีเนี้ย ผมมองว่า หนึ่งสินค้านี้มันดีสองเพิ่นเป็นผู้ประการะคุณเฮาสามเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ของค่ายเฮาเพื่ออยากจะเห็นว่า ตั้งแต่เปิดค่ายมาแบรนด์โซ่ก็คือบ่มี ไม่มีเดือนไหน EP ไหนที่ไม่มีชื่อแบรนด์โซในการสนับสนุนของการไลฟ์สด ไม่มีเดือนไหนไม่มี วันไหนที่ไม่ได้ขึ้นโลโก้ของแบรนด์โซนั่นหมายความว่าแบรนด์โซ support ค่ายโตเกียวอยู่ข้างหลังของค่ายโตเกียวมาโดยตลอดตั้งแต่ค่ายเปิดจนปัจจุบันนี้ จนถึงปัจจุบันนี้ จริงๆ อีหลีพี่น้อง คิวมีนามาไปแถวปลวกแดงมีบนอกสัน เดี๋ยวมีนาน่าจะออกเดือนออกสิ้นเดือนนะครับ คิวมีนาออกสิ้นเดือนนะครับ ขอกันแดดเบอร์1บวกเบอร์2ค่ะ กดตัวนี้เลยครับ ระวังคนเลียนแบบก๊อปปี้วงนะจ๊ะ ยังไงอ่ะมัน คือเอาดีๆเอาดีๆนะเอาตรงๆแล้วคือ เรายิ่งดีใจ ถ้ามีคนเห็นว่า เนื้องานของเรา หรือผลงานของเรามันเลิศจนเขาต้องเอาไปใช้ด้วยหรือเขาเอาไปหยิบใช้ ผมมองว่าผม ไม่ห่วง ถ้าไม่มีไอเดียหรือ อะไรเงี้ยแล้วผมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือของเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน ได้นะก็ไม่ติด ก็ไม่ติดใน คือเราอยู่ในประเภทวงของเราอยู่ในประเภทคอนเสิร์ต วงของเราจัดอยู่ในหมวดหมู่ประเภทคอนเสิร์ตหมวดหมู่ของเราไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของหมอลำ ซึ่งเราเป็นคอนเสิร์ตที่มีเพลงหมอลำ แต่ ทำไมถึงสามารถให้ FC ตื่นตา ตื่นใจได้ตลอดเวลาอันนั้นก็เป็น ความคิดแนวบุคคลที่จะไม่สามารถบอกได้แต่ ถ้ามันออกไปแล้วอาทิเช่น เหมือน EDM เหมือนอะไรอย่างเงี้ยหรือเหมือน หัวเป็น EDM เปิดเต้ย เป็นเต้ยเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีคนจะไปใช้ด้วยผมก็มองว่าเอาไปใช้เถอะ จะได้เอาไปเลี้ยงอาชีพกัน จะได้เอาไปเลี้ยงอาชีพ ใครอยากก๊อปอยากอะไรก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราทำบุญอยู่แล้วเราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วถ้ามีใครอยากเอาไปใช้ ปรับใช้อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นวงต่างๆหรืออะไรเงี้ยเราถือว่าถ้าเขาเอาไปใช้จริงๆเนาะ ก็แปลว่าผลงานเรามันเลิศแต่เขาจะไปใช้จริงหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ผมมองว่า วงคอนเสิร์ตต่างๆหรือวง ลำซิ่งเอ่ยทำไมผมถึง ออกจากคำว่าลำซิ่ง เพราะผมก็ไม่อยากไปซ้ำใครเอาไปซื้อ นั่นแหละพี่น้องระหว่างนี้ ใครโอนเงินแล้วส่งสลิปรอเลยนะครับใครโอนเงินแล้วส่งสลิปรอในช่องแชทในลิงก์ที่เราปักด้านล่างหรือด้านบนนะครับโอนเงินแล้วฟังเพื่อนแล้ว มักพยาบาลได้ติดตามได้อยากอุดหนุนสินค้าสปอนเซอร์ของพยาบาลฟินแลนด์ แบรนด์นี้ถึงไม่ใช่เป็นแบรนด์ผมก็เหมือนเป็นแบรนด์ผมแล้วเพราะอะไร เพราะอยู่กับผมมาปีหนึ่งแล้ว ร่วมทุกข์ร่วมสุข แบรนด์โซก็อยู่ทุกเหตุการณ์เพราะแล้วแบรนด์โซเปรียบเสมือนหนึ่งแบรนด์ที่เคียงคู่ค่ายเรามาตลอด ครับ เพราะแล้ว ผมที่เป็นอย่างผมคือเอาไปเข้ามาล้ำสิ่ง เก็บเขากู ไม่อยากเหมือนใคร ไม่อยากเหมือนใคร ไม่ได้แปลว่า เชิดหรือเลิศแต่เราอยากเป็นต้นแบบในการคิดงานแบบใหม่ ดูคอนเสิร์ตแบบใหม่ดูยังไงให้ไม่น่าเบื่อคนแก่ก็ดูได้วัยรุ่นก็ดูได้ หรือคนที่ไม่ฟังหมอลำคนที่เขาเป็นสายตีสายแบบ ใครจะไปรู้อีกสักหน่อยเป็น เฮ้ยไม่บอก เป็นแนวแบบ ทางแบบ เมืองหนาว พูดไปแล้วเขาก็จะรู้อีก ใครจะไปรู้ว่าแนวแบบ T-pop อุ้ยอันนี้บอกก็ได้อาจจะมีบน T-pop บนเวทีอาจจะมี อะไรอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นงานคิดอยู่งานศิลปะอยู่ในการทำออกมา แต่ทำมาแล้วมีคนเอาไปใช้ต่อดีใจมากไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ว่า น่ารักจริงยกให้แบรนด์โซเป็นเบอร์หนึ่งเขาบอก ก็ต้องให้เขาเบอร์หนึ่งจริงๆเพราะเขามาตั้งแต่ EP แรก ต้องยกให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆเพราะว่าเขามาตั้งแต่ EP แรกและวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ซึ่งหลายๆแบรนด์ก็ อาจจะพักบ้างอาจจะอยู่ต่อบ้างแต่แบรนด์นี้คืออยู่ยาว ด้วยความว่าเขาก็ ฮักในความเป็นโตเกียวมิวสิกในความเป็นผู้ใหญ่ฟินแลนด์ ทำไมผมเปิดวงใหญ่มาเป็นโตเกียวลำซิ่ง ผมเป็นอย่างคือออกคำว่าลำซิ่งออกเพราะว่าลำซิ่งมันเยอะแล้ว แล้วผมไม่สามารถไปแข่งกับวงที่เขาเก่งๆได้ ทำยังไงเราถึงจะเป็นเจ้าเดียวในตลาด ถ้าฟังประเภทนี้ ร้องประเภทนี้ต้องนึกถึงเราเท่านั้น ถูกไหม ถ้าเราไปเหมือนกันทุกอย่างอ่ะเราไปแข่งคนที่เขาเกิดก่อนไม่ได้หรอก ทำยังไง วงคุณถึงจะไปรอด อย่าซ้ำใครอย่าเหมือนใครเพราะถ้าเกิดคุณไปซ้ำคนที่คุณเก่งกว่าไอ้คนที่เก่งกว่าคุณน่ะ นั่นหมายความว่า ประโยชน์ที่การทำงานมันจะเป็นเฝ้าเพราะคนที่เขาทำก่อนเขาต้องเจ๋งก่อนอยู่แล้ว อันนี้แจกทริคง่ายๆคืออย่าทำอะไรที่มีคู่แข่งเก่งกว่าเราอยู่แล้ว โปรดไปทำสิ่งใหม่ที่ คู่แข่งไม่มี นั่นแหละ ง่ายๆ แค่นั้นแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรนะแต่ว่าแนวคิดเราต้องคิดอย่างนั้น เราเห็นนมแบรนด์ดังๆเนี่ยเราจะไปทำนม เป็นนมเครื่องดื่มนมนี่แข่งกับแบรนด์ดังๆนี่มันได้ไหมทั้งที่ชื่อเขาติดอยู่แล้วแบรนด์เขามีอยู่แล้วแล้วคนเชื่อถือเขาอยู่แล้วแล้วเราเป็นใครถึงจะไปแข่งกับนมยี่ห้อนี้ได้สมมุติ นมยี่ห้อนี้โอ้โหเขาอยู่มา60 ปีคนไทยรู้จักหมดแล้ว เรา ไม่รู้อย่างไรเราโผล่ทำนมขึ้น เราจะไปแข่งเขาได้ไหมล่ะ ทำน้ำอย่างอื่นออกมาสิ น้ำกินแล้ว นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น นั่นล่ะ นั่นล่ะคือความคิด คิดเป็นคิดงานบริหารเพราะฉะนั้น งานคิดกับงานคนอื่นคิดมันคนละอย่างนะ งานอะไรที่เราคิดเองอ่ะต่อให้มีคนอื่นเราทำได้แต่ถ้าเกิดงานที่เราไม่ได้คิดเอง ขาดเข้าไปแล้วมันทำไม่ได้ มันก็จะเป็น มานองมาแนงมับมาแนงมานองมาแนงมับ นะครับอย่าลืมกดลิงก์ด้วย อันนี้599คู่กันกับเซรั่มกันแดดคู่เซรั่มแล้วก็กันแดดคู่กันแดด599ส่งฟรีทั้ง2ชุดเลยวันนี้พี่เล็กจัดให้จัดเต็ม ถ้าเราทำงานเองอ่ะต่อให้เราขาดใครก็ช่างในบริษัทเรา ถ้างานนี้มันมาจากเราจริงๆนะ ยังไงเราก็จะเลิศไปหน้าแต่ถ้าเกิดงานนี้เราไม่ได้คิดเองมีคนที่อื่นคิด แต่เราได้หน้า เราเขาเรียกว่าอะไรเราได้หน้าคนเดียวแต่ที่จริงแล้วแม่งข้างหลังมีแต่คนอื่นคิดแล้วคนที่มันได้หน้าไม่ได้คิดอ่ะพอคนเหล่านี้ออกอ่ะ จบ เขาป่าบักนัด เข้าป่าบักนัด หรือป่าข้าวโพด อะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชม ชอบแบรนด์โซเพราะอะไรคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ชอบแบรนด์โซ เพราะอะไรอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ สั่งโปร599แบรนด์นี้เพราะอะไรสั่งโปร599ชุดนี้เพราะอะไรนะครับ ตัดผมได้แล้ววันนี้ครับวันนี้ครับ ผมจะบอกเลยว่า เร็วๆนี้เราจะมีรูปแบบใหม่ในการแสดงเยอะมาก ซึ่งผมวางเป็น step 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 มกราเป็นแบบนี้นะ กุมภาเป็นอย่างนี้มีนาแบบนี้เมษาแบบนี้ แต่ปรับไปพร้อมแนวเพลงของโลก แนวเพลงของลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่ฟังเรา
ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อนะคะ
เด้ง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 ใช่ไหมน้อง ชอบกันแดด blush on วันนี้ไม่ได้มี blush on มาขายแต่ว่าสามารถทักได้เนาะ
ทักได้ค่ะ
blush on นี่ทาใต้ตาเลิศมาก
กันแดดด้วย
กันแดดด้วยทาปากก็เลิศ คือ blush on อันเดียวรูปหัวใจอยากคือใช้ได้ครบหน้าน่ะ เฉดหน้าได้เลย ให้แก้มันแดงอ่องตองอ่องตอง ชอบดูแค่คอนเสิร์ตโตเกียว อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลในการชื่นชอบ เราชอบเราจะบอกเสมอว่า ผมจะพูดเสมอว่า จะบอกเสมอว่า เราเป็น FC โตเกียวเราจะไม่เอาผู้อื่นเราจะไม่เอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับเราหรือเราจะไม่เปรียบเทียบกับใครเพราะเราไม่ได้แข่งกับใครเราแข่งกับตัวเอง แข่งกับใครก็ไม่ชนะเท่าแข่งกับตัวเองจริงๆ นี่ดีพี่น้อง แข่งกับตัวเองคือชนะเพราะฉะนั้นแล้วโปรวันนี้นะครับเซรั่มคู่กันแดด599อันนี้กันแดด50 SPF PA บวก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 50 SPF PA บวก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 แล้วก็กันแดดคู่กันแดดในราคา599สองอันเนี้ยอย่างละหลอดละ30 ml หลอดละ30กรัม นะครับหลอดละ30กรัมพี่น้อง หลอด30กรัม ทำไมหน้าตาคล้ายคุณพิธาจัง <laughs> อ๋อมิอาจเอื้อมได้นะฮะคือบอกเลยว่ามิอาจเอื้อมกับคุณพิธาได้เพราะคุณพิธาเขาก็ เก่งในรูปแบบของเขาเราจะไม่ อาจจะหน้าตาคล้ายก็ได้มีโอกาสคล้ายแต่ความเก่งก็อาจจะไม่เก่งเท่าคุณพิธานะครับเพราะคุณพิธาเขาเป็นคนเก่งนะฮะ อ่ะเราออกจากเรื่องการเมืองดีกว่าเนาะ เราไปเรื่องอื่นดีกว่า